Ime Style. สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินอาหารสวิตเซอร์แลนด์
กินหาสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่ เรามาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
ชา
<laughs> อันนี้อยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดบ้านยา
บัญญามีด้วยเหรอ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ อันนี้อยู่กันนี่หุ่น พี่โมโม่โอ้ยพี่ซูโม่ อันนี้อะไร พี่อะไรชื่ออะไร
ทีที
ชื่อที
ทีเล็ก
ทีเล็กว่ะ ใช่ทีตัวเล็กอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่แล้วล่ะ
ใช่
รถมานะลูก
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่บ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ จังหวัดอุทัยธานี ครับบรรยากาศตอนเช้า ดีมากครับ มีหมอกเมื่อคืนฝนตก
อาทิตย์จัง
เลยมีหมอกพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับช่วงนี้
อุ้มหน่อย
คนคน
อุ้มหน่อย
คนเยอะมาก
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับ อยู่
อืม
กลาง
ไอ้
เขา
อุ้มหน่อยเดี๋ยวเล่นแบบ
อันนี้เขาปลาร้านะครับ จังหวัดอุทัยธานี
คนหลังเขา ไม่ใช่ภูเขาล้อมรอบ
อุ้มหน่อย อุ้ม หน่อย
อ่ะเดินสิคะ เดินสิคะ โอ้โหมา
มีคนอุ้มแล้วไง
ทีไรกับบ้านทีไรให้น้องพี่โมอุ้มทุกทีเลยเนี่ย
ขี่หลังได้ด้วย
<laughs> ที ชอบไหม ครั้งแรกใช่ไหมที่มาเที่ยวเนี่ย ครั้งแรก โอ้หิวข้าวยัง
ยัง
อ๋อเช้าด้วยช่วงเนี้ย เพิ่งตื่นยังไม่หิวใช่ไหม ชอบไหมโอ้ยมีหมอกนู่นนู่นนู่น หมอกที่ บรรยากาศเช้าดีมากครับ
ไปไปเลย
เหมาะกับการถ่ายรูป วิวทิวทัศน์
ไปลง ลงก่อน
ตอนนี้คู่นี้จะเล่นกันบ่อยมาก ประมาณย่าอะไรอุ้ม ต้องให้อุ้มทุกที อ้อนพี่ตลอด
ไปขี่หลัง
โห เสื้อเท่มากเลยอะโม เสื้อขาด โอ้โห
มันขาดอ่ะ เดี๋ยว
ทีรถ ไปไปหลบรถเร็ว
หิวน้ำอ่ะ
หลบรถลงข้างทางก่อนเร็ว
ถ้าน้องหิวน้ำอ่ะ
รถมา ทีรถ ดีหยุด มิวหยุด อ่ารถก็จอดแล้วไปได้ เที่ยวได้นะครับ อุทัยธานี อันนี้มีที่พักเยอะแยะนะครับ บ้านไร่ก็เที่ยวได้
อมน้อย เอาเลยไปนั่งไม่ได้ โอ้ย
ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม <laughs> อืม
เกาะหน่อย
ก่ออะไร
ลองร่วงนะคะ
ตัวลูก
เอ้ยเอ้ย
ร่วงหรอก
จับไม้ไว้
โอ้ย
อันนี้ น้องสุด ในตระกูล อันนี้โตขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้คนที่สาม
อืมเนี่ยคนที่สี่
เธอคนที่แปด ไอ้บรรดาหลานยาย่า
เออจะตกจะตกจะต
<laughs> ระวังระวังระวัง
ก ว้าวลื่น
ทีเล็กจริงๆทีตัวเล็ก <laughs>
ทีเล็ก
หนูด้วย ตัวเล็กขาย
อย่าลืมเอาเสื้อ
มาเขา
เมาเมาเมาวันทูวู
ปัง
วันทูวู
เฮ้ยกางเกงฟ้า
วันทู วู เก่งป้าเพื่อนเลยน่ะโอ้มีมิวอ่ะ เออ ระวังล่วงนะระวังล่วงนะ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 
แล้วแล้วก็รองเท้าหนูอยู่ข้างนั้นอะ
ระวังล่วง
ข้างในรองเท้าหนู อยากแกว่งแรงดี เอ๊ะ
แค่นี้ บ๊ายบายว้าย